ดูดวงเฉินหลง Jackie Chan ดวงชะตาของเฉินหลงหรือ Jackie Chan นั้น ลัคนาของเขาอยู่ได้ทั้งสองราศีคือ ราศีเมษและราศีพฤษภ เพราะเวลาตกฟากของเขาคาบเกี่ยวทั้งสองราศี มองไปราศีไหน เรื่องราวในชีวิตของเขาที่ผ่านมาก็ตรงกันทั้งหมด แต่ขอพยากรณ์ด้วยลัคนาราศีเมษเป็นหลัก ตอนวัยเด็กพ่อแม่ของเฉินหลงเป็นแม่บ้านและเป็นกุ๊กในสถานทูต ก็ยังถูกต้อง เพราะดาวศุกร์นั้นทั้งกุมลัคนาและเอื้อมถึงลัคนา เขาเริ่มต้นเรียนในโรงเรียนกินนอนประจำที่สอนศิลปะการแสดง การร้องเพลง และสอนศิลปะการต่อสู้ เพราะพ่อแม่ย้ายตามท่านทูตไปทำงานที่ออสเตรเลีย โดยการฝากเฉินหลงให้เผชิญชะตากรรมลำพังในโรงเรียนกินอยู่ประจำแห่งนี้ อันนี้ก็ถูกต้องเพราะดาวศุกร์กุมลัคและมฤตยูทำมุม 120 องศานำหน้าลัคนา ดาววิถีชีวิตหรือดาวอังคารกุมราหูในเรือนสุภะ ดาวเหล่านี้หมายถึง ศิลปะการแสดงและศิลปะการต่อสู้ทั้งสิ้น ที่โรงเรียนแห่งนี้สอนหนักมาก ทั้งกายกรรม การต่อสู้ เช่น เอาถ้วยใส่น้ำวางไว้บนมือแล้วเคลื่อนไหว ถ้าน้ำหกจากถ้วยนิดเดียวก็จะถูกครูฟาดทำโทษด้วยไม้เรียวทันที นี่คือลัคนาที่สถิตอยู่ในกลุ่มดาวลูกไก่ตอนเกิด อันแปลว่า วิถีชีวิตวัยเด็กต้องลำบาก ต่อสู้ดิ้นรน เพียรพยายามเป็นอย่างยิ่ง แต่พอเข้าสู่วัยผู้ใหญ่จะได้ดี เพราะลัคนาส่งดาวพฤหัสบดีไปเป็นเดช กุมดาวจันทร์เป็นคู่อสีติธาตุดิน ส่งผลคุณใหญ่ ทำให้เฉินหลง Jackie Chan ประสบความสำเร็จ ร่ำรวย มีทรัพย์สินมากมายระดับมหาเศรษฐี แถมหลักวาสนาก็ส่งดาวพฤหัสบดีขึ้นมาด้วย จึงเป็นหน้าที่การงานของเขา มีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนส่งเสริม เพราะดาวจันทร์เป็นมนตรี ดาวจันทร์พฤหัสบดีสองดวงนี้ กุมกันในเรือนการเงิน และเอื้อมถึงลัคนา เสมือนกุมลัคนาเต็มที่ 100% ด้วยเช่นกัน แต่ชีวิตในช่วงวัยเด็กของเฉินหลง ไม่สามารถอ่านออกเขียนได้ เพราะเรียนแต่เรื่องการต่อสู้ กายกรรม เพราะดาวอังคารจิตใจเป็นกาลี จึงไม่สนใจการเรียน ดาวอังคารกุมราหู จึงสนใจในทางเกเร ดื้อรั้น ชอบออกกำลัง กายกรรม งานเสี่ยงภัย สตันแมน เหล่านี้เป็นหลัก ดาวปุตตะที่แปลว่า การเรียนการศึกษา คือดาวอาทิตย์ไปกุมดาวพุธในเรือนวินาศ จึงไม่สนใจการเรียนนั่นเอง พอโตขึ้นเฉินหลง Jackie Chan ก็มีความฝันอย่างหนึ่งคือ ต้องเป็นหัวหน้าสตันท์แมนให้ได้ ก็เพราะดาวอังคารกุมราหูในเรือนศุภะผนวกกับดาวมฤตยูทำมุม 120 องศาถึงลัคนานั่นแหละ เป็นตัวกระตุ้นให้เขาชอบไปในทิศทางนี้ เฉินหลงก้าวเข้ามาเป็นนักแสดงเต็มตัว เมื่อบรูซลีเสียชีวิต ผู้กำกับเลยพยายามปั้นเฉินหลงให้เป็นบรูซลีหมายเลข2 แต่ไม่ประสบความสำเร็จ หนังที่เฉินหลงแสดงนั้นดันมาได้รับความนิยมจริงจัง เมื่อเขาแสดงเป็นตัวเอง คือแสดงแนวแอคชั่นผสมตลก อันเป็นคาแรคเตอร์ที่เขาถนัด นั่นก็เพราะดาวศุกร์กุมลัคนาเป็นตัวกระตุ้นร่วมนั่นเอง ชีวิตรักของเฉินหลง Jackie Chan นั้นค่อนข้างวุ่นวาย เพราะดาวอังคารกุมราหูเป็นตัวกระตุ้นให้เขาเจ้าชู้ ดาวศุกร์เล็งดาวเสาร์เกือบ 180 องศาอีกชุด ดาวเสาร์เล็งลัคนาอีกชุด เป็นตัวยืนยันว่ามีรักซ้อนซ่อนรักไปได้เรื่อยๆตามประสาหนุ่มเพลย์บอย แต่หลักวาสนาส่งดาวพฤหัสบดีขึ้นไปกุมดาวจันทร์ เป็นคู่อสิติธาตุดินกุมลัคนา หรือเอื้อมถึงลัคนาเช่นนี้ เฉินหลง Jackie Chan ก็ต้องรวยด้วยอสังหาริมทรัพย์มากมาย เป็นเศรษฐีหมื่นล้าน เขามีบ้านหรูในต่างประเทศหลายหลัง มีรถสปอร์ตหลายคัน มีเรือยอชต์หลายลำ มีเครื่องบินส่วนตัว มีนาฬิกาหรูหลายเรือน ใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยไม่มีวันหมด เพื่อเติมเต็มปมด้อยวัยเด็กที่เกิดมาลำบาก ยากจน ต่อสู้ดิ้นรนพยายามนั่นเอง นี่เป็นตัวอย่างดวงชะตาจากชีวิตลำบากในวัยต้น แต่พลิกกลับเป็นสำเร็จยิ่งใหญ่ในวัยกลางคน แม้ผลงานการแสดงของเฉินหลง Jackie Chan จะน้อยลงไปเรื่อยๆตามอายุที่มากขึ้น แต่ก็ยังอยู่เบื้องหลังผลงานการแสดงระดับพรีเมียมอีกมากมายหลายเรื่องนั่นเอง